สวัสดีครับแฟนๆช่อง Vithiarchiwa ทุกท่านนะครับ วันนี้กดแมนสีดาวดึง ก็มาประจำการหลังพวงมาลัยที่เดิมนะครับ ก็ ยังจะเล่า Vithiarchiwa ยุค เก้าสิบ ต่อไปนะครับ วันนี้ ก็ ออกเดินทางเหมือนเดิมวันนี้วันเสาร์นะวันเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า มกราคม หกห้านะว่าก็ เดินทางเหมือนเดิมวันนี้ก็อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกอยู่ตรงแถว เอ่อโลตัสพัทมอตรง ทางที่จะไปวงเวียนพระรามห้านะครับผมผมก็จะตรงจะตรงไปขึ้นด่วนพระรามสองเหมือนเดิมนะครับจะไปลงที่ บางนานะครับ ไปจะไปประจำการที่ บางนากมสิบห้านะครับที่ประจำการเดิมมันคิดว่าน่าจะทำที่นี่หลายปีนะครับ ก็ มีเวลา ก็จะมาคุยวันนี้ วันนี้จะมาพูดเรื่องเรื่องการทัวร์การทัวร์การทัวร์ในคืนนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทัวร์คอนเสิร์ตนะจะเป็นทัวร์ เอ่อเด็กอินก็จะเรียกว่าพวกแก๊งทัวร์นะครับแก๊งออนทัวร์อะไรพวกนี้นะครับก็ จริงๆแล้วอ่ะ แก๊งทัวร์อินทราเนี่ยเขาที่นิยมกันไปจริงๆเนี่ยชอบไปการเนี่ย ไปโบกรถไปอะไรกันเนี่ยไปกัน ชุดชุดพี่หลังอาชีวะทีวีเราเนี่ยไปบ่อยมากนะครับหลังพี่บิลลี่อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้เขาจะไปกันบ่อยมากผม ผมนี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของอิน ก่อนที่จะยุบนะก่อนที่ปิดคือวันนั้นเป็นวันสุดท้ายจริงๆที่อินทระจะปิด การเรียนการสอนแล้วทุกคนก็เลยมารวมกันที่ ที่ในโรงเรียนแล้วก็มาต่อกันที่สนามหลวงนะครับ ก็ สวนเสเฮฮา หลายๆลูกที่ถ่ายที่สนามหลวงน่ะนั่นนะอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือในยุคสุดท้ายจริงๆมีทั้งจบไปแล้วกลับมามีทั้งอินรุ่นสุดท้ายซึ่งผมก็ถือว่าเป็นอินรุ่นสุดท้ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ ไปเรียนรุ่นสุดท้ายจนจบ นะครับคนสุดท้ายของรุ่นอินทราราตรีศูนย์สามนะครับเป็น คนสุดท้ายที่จบนะครับเขาก็บีบคอให้จบแล้วเอือมระอามมากแล้วเรียนหลายปีไม่รู้จะ เมื่อไหร่จะจบสักทีนะครับก็ก็เจอเพื่อนๆที่ถ่ายรูป กันในหน้าห้องน้ำอะไรกันต่างๆนะครับมีดาวดังอินทรามากมายตีมาพร้าว หลังแปดหลองกอนะครับ พีสามเก้า โอ้เยอะแยะหมดนะครับ ติ๊งโหน่งก็เข้าไปนะครับ พี่โหน่งหน้าเรียบเราเนี่ยนะครับเขาก็ไปนะครับโหน่งแปดสิบเนี่ยก็ไปกันก็ ก็มาต่อกันที่สนามหลวง ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำของเด็กอินอยู่แล้ว ถ้ามีกิจกรรมอะไรในโรงเรียนหรือจะอะไรยังไงกันเนี่ย ถ้าเลิกไวหรืออะไรเนี่ย ก็จะ มาต่อกันที่สนามหลวง นะครับ วันนั้นพีทสามเก้าเนี่ย พีทสามเก้าก็มาจบรุ่นสุดท้ายพร้อมผมเหมือนกันนะครับ พีทสามเก้าเนี่ยขับรถไอ้ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นมิตซูหรือเป็นยูสุไม่รู้อะนะไอ้สีแดงมันอะที่มันขับรถมูลนิธิอะเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยจะเป็นพาหนะ นำพวกเราไปเที่ยวหลายๆงานนะ รวมถึงงานทัวร์การครั้งสุดท้ายงานครั้งนี้ด้วยก็ เท่าที่จำได้สมาชิกที่เราไปกันก็มีเอเวตานนะครับเสียไปแล้วนิดหน่อยเสียไปแล้วนะครับ หมวดจอร์ดแปดสิบนะครับทุกวันนี้เป็นทหารอยู่นะครับทหารเรือนะครับมีผมมีหลังมีเพชร มีเก่งกรมชน มีฟักนะครับ ฟักสามเก้ามี แจ็คเทอร์โบแจ็คเทอร์โบก็คือแจ็คแปดสองกอนะครับเนี่ยครับเนี่ยแจ็คคอสเรานี่เองนะครับนี่ก็จะมีวีรกรรมของเขา ฮากัน <laughs> นะครับจะมีเรื่องฮาฮาของของของพวกเขาอยู่ ของของแจ็คแปดสิบเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยห้าวนักเมา ชอบทิ้งตัวนะครับ เท่าที่ผมจำได้ผมก็พยายามเอ่ยชื่อให้ครบมีเตี้ยแปดสิบ มีเตี้ยแปดสิบนะครับเตี้ยแปดสิบรุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้ายรองสุดท้ายเนี่ยก็สนิทกันนะครับจันเตี้ยใต้สะพาน ก็ไปกันนะครับสนุกสนานครื้นเครงหมายความว่าก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็ตั้งแต่ออกจากสนามหลวง จริงๆแล้วอ่ะที่ไปถ่ายรูปกันนั้นยังมีแก๊งแปดสิบหลายคนมีอายงอยมไปด้วยอยมเนี่ยชวนมันมันก็ไม่ไม่ไม่ไปบอกไม่ไปไม่ไปเหมือนกับมันเข็ดขยาด นิดหน่อยเอเวตานที่เคยพามันไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ไปแต่พวกเราเนี่ยก็ไปน่าจะเป็น ทัวร์เมืองกาญจน์ครั้งสุดท้ายของอินทระนะครับก็ แล้วก็อินทระก็ปิดตัวลงไปนะครับในในในคราบของ ของนักเรียนอินทระนะครับที่ไปทัวร์การครั้งสุดท้ายนะ สนุกสนานขึ้นแค่มีบึ้งด้วยนะครับมีบึ้งสี่เจ็ดแล้วด้วยนะครับ มีบึ้งด้วยนะครับก็ เริ่มเดินทางกัน ก็หลังจากถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ที่สนามหลวงเรียบร้อยแล้วรวมทั้งที่โรงเรียนแล้วหลายๆรูปที่มันปรากฏในสื่อโซเชียลเนี่ยก็ทั้งนั้นแหละนะครับ หลังจากถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเสร็จก็อ่ะนัดแนะกันก็ไปบอกพี่บอกเดี๋ยวกูไปเองวันนี้เดี๋ยวเราไปการงานนะไปการแต่ก็ ตังเติงก็ตกตังกัน ก็ ไม่น่าจะมีพอทำยังไง ผมจำไม่ได้ว่ามันมีสร้อยทองหนึ่งสลึงของจอร์จแปดสิบหรือของนิดหน่อยไม่รู้นี่มันใส่ไว้น่ะ คือต้องยอมรับใจ แก๊งทัวร์อย่างหนึ่งว่าเขามีความ entertain แล้วก็มีความรักเพื่อนมากนะครับของมีค่าในตัวเนี่ย พร้อมจะสละได้เพื่อความสุขสนุกสนานของเพื่อนนะครับไม่จำผมจำไม่ได้ว่าของจอนหรือของนิดหน่อยก็ สละทองเส้นนั้นออกมานะครับไปตึง ไปตึงไม่รู้ได้ถ่ายคืนหรือเปล่าได้ตึงตึงมาได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะครับไม่กี่พันบาทหรอกนะฮะ แล้วก็ มีเงินกันไปผมต้องมีเงินไปสัก สักร้อยกว่าบาทหรือไงไม่รู้อะมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกนั้นนะก็ สวนเสเฮฮาไปนะครับอ่าพวกหายใจในถุงก็เริ่มบรรเลงกันหลังรถเหมือนเดิมนะครับพีทก็ขับรถวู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 วัดวูดวัดวูดวัด มันเอาผมไปนั่งหน้าด้วยตอนนั้นมันสนิทกับผมกับเพื่อนมันอีกคนหนึ่งนะ ผมก็นั่งหน้านั่งริมหน้าต่างเนี่ยนั่ง นั่งริมแล้วก็ไอ้คนข้างหลังมันก็คอยส่งถุงมาให้ผมผมก็ไม่ดมไม่ดมเอาไปเถอะไอ้กวดเอาไปเถอะเอาไปเถอะอะไรเงี้ยก็ บางทีก็มาฟืดหนึ่งฟืดในไอ้พีทมันก็ด่าครับลูกเม้นเม้นไอ้กวดคืนไปผมเอาคืนมันไปผมก็จริงแล้วไม่ค่อยชอบดมหรอกแต่พวกนี้ชอบยัดเยียดนะ ก็ว่ากันไปก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้พีทก็บอกเฮ้ยเมียเพิ่ง อะไรกันเยอะหลังรถเว้ยยังไม่พ้นกรุงเทพเดี๋ยวเกมกันซะก่อนอะไรเงี้ยแล้วมันยิ่งมันขับรถไอ้พีทมันขับรถพี่ทีมขับรถเร็วมันขับพูดปัดพูดปัดพูดปัดอะไรเงี้ย ก็เลยปามปามไม่บอกเฮ้ยเบาๆก่อนเบาๆก่อนอย่าเพิ่งนั่นก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งเซิร์งกันหนัก นะครับก็โอ้โหมี สายเซิร์งตัวเอไปนี่น่าจะหยุดยากนะครับพี่หลังพี่เพชรเนี่ยในตัวแตกมากเลยนะครับ ก็ ล่ำๆกันไปขับกันไปพูดวาดพูดว่าไอ้พีทเนี่ยตำรวจโบกไอ้พีทยังไม่จอด เพราะเพราะความขับห้าวมันคือนั่งกันเต็มหลังรถน่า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 จะประมาณยี่สิบกว่าคนได้นะครับก็ขึ้นไปที่ กาญจนบุรีที่ที่ที่นิยมไปกันนั่นคือน้ำตกเอราวัณแล้วก็ อะไรของพวกมันนั่นแหละแต่วันนั้นไปเราไปกันที่น้ำตกเอราวัณน้ำตกเจ็ดชั้นอะไรนี่แหละ ไปในช่วงนั้นปี น่าจะสี่ศูนย์นะสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่นะน่าจะสี่หนึ่งด้วยซ้ำนะเพราะว่ารูปที่หนำหลวงตอนนั้นคือคือคือถ่ายตอนสี่หนึ่งที่ที่ที่กำลังจะจบกันแล้ว นะครับรุ่นสุดท้ายจะจบกันแล้ว ก็ธรรมชาติ ธรรมชาติที่ น้ำตกเอราวัณยังสวยสดงดงามมากๆนะครับก็ไปกัน เราก็เอ้ยเราจะไปพักที่ไหนกันดี เซียนเอราวัณก็บอกไม่เป็นไรกูมีที่พัก <laughs> มาไปกัน มันก็พาขับไปสักไหนผมทำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นกระต๊อบกระต๊อบบ้านเหมือนกับมันเป็นบ้านของ พวกป่าไม้อะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นบ้านกระต๊อบแล้วเขาก็ล็อกไว้แหละเขาก็ล็อกเขาแม่อะไรไว้โอ้ยยืนล็อกแล้วมึงจองไว้เออกูจองไว้กูจองไว้เขาอาจจะมาลืมเปิด ผมจำไม่ได้ว่าใครพูดอีเอเวตาเหลือนิดหน่อยหรือไงไม่รู้นะแต่จริงๆเราไม่ได้จองนะ วันนั้นเราไปบุกรุกบ้านเขาแล้วก็ไปนอนกันมีความสุขเลยอ่ะเออตอนหลังป่าไม้พวกป่าไม้เขาก็จะมาเล่นเราอ่ะดิแต่เราด้วยความเป็นเด็กวัยรุ่นเขาก็เลยให้อภัยเราเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเล่า การดำเนินชีวิตในช่วงวันสองวันที่ ที่เอราวัณกาญจนบุรีมันสนุกมากนะครับก่อนจะขึ้นไปนี่ก็ แวะเซเว่นกันไหม แวะเซเว่นกันก็ เริ่ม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 เอาคืนเซเว่นเริ่มเอาคืนเจ้าสัวแล้วนะครับก็ไปยืม ซื้อของกันไม่กี่บาทหรอกแต่พอออกมาเนาะออกมานอกเซเว่นมันขึ้นบนรถเนี่ยไม่รู้ออกมาจากไหนจากเอวจากอะไรเนี่ย ไอ้ กาแฟไปที่โป้ ขนมนมเนยซื้อของกันไม่ถึงร้อยมั้งแต่ของที่ได้มาเนี่ยร่วมพัน นะครับไม่รู้มันเอามาจากไหนเนี่ยครับพี่พี่พี่บึ้งเนี่ยเอามาเนี่ยเหน็บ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 มาเนี่ยผมก็ ด้วยความที่ว่าไม่ได้เป็นแก๊งทัวร์อาชีพเหมือนพวกมันผมไม่รู้ผมก็เดินซื้อของผมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ตกลงออกมาจากเซเว่นเนี่ยได้ของซื้อร้อยได้ของมาพันกว่าบาทนะ ของกงของกินกาแฟกาแฟโอวัลตินอะไรมาแจกแจงกันเรียบร้อยหมดอ่าก็บอกโอเคได้แล้วไป แล้วก็ขึ้นไปที่การเสร็จแล้วก็มาถึงกระต๊อบที่ว่านี้ก็เข้าไม่ได้ ไอ้คนบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมีวิธีเข้า รู้สึกจะเป็นเอเวตานเนี่ยแหละตัวแสบเลยเอเวตานเสียไปแล้วนะก็ ระลึกถึงเสมอนะเอเวตานเป็นอินทรารุ่นแปด ก็มาคุกคีกับพวกผมจนสนิทกันจน เรียกกันกอดคอกันเมาเหล้ากันอะไรกันมาเอเวตานถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาจะเขาเป็นคนคุยสนุกจะเป็นคนรำลึกความหลังเรื่องนี้จะ detail การในมันสมองความจำของเอเวตานก็แม่นแม่นเหมือนกันนะผมผมเคยคุยกับเอเวตานคุยแล้วจะคุยเก่งมาก นะ ก็ทำยังไงดีว่าเข้าข้างหน้าไม่ได้ก็เข้าเข้าไม่ข้างๆเนื่องจากว่ามันเป็น มันเป็นจากทั้งหมดหลังคาก็เป็นจากผนังก็เป็นจากใช่ไหมค่อยๆแซะจากกันเข้าไปค่อยๆมุดเข้าไป มุดจนสามารถเข้าไปได้แล้วก็เปิดประตู กรจากข้างในได้หรือยังไงหรือจะไปทำลายอะไรเขาไม่ได้ ก็ตกลงก็ได้เข้าไปอยู่ในกระต๊อบนั่นกันนะครับสิบเกือบยี่สิบชีวิตก็เข้าไป มีหลายๆรูป ถ่ายถ่ายถ่ายรูปที่การเนี่ยผมหน้าตาผมจะออกมาดูดีสุดในอินแล้ว <laughs> นอกนั้นรูปหน้าตาแต่ละรูปไม่เฮ่ๆงั้นรูปการรูปนี้จะเป็นตอนที่ โตแล้วปลดทหารแล้วประมาณอายุประมาณยี่ ยี่สามยี่สามแล้วเออยี่สามแล้วก็น่าจะสิวไม่เยอะ แล้วก็ ก็ถ่ายรูปถ่ายลากันเยอะๆกล้องเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นกล้องกล้องของเอเวตาเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่แหละนะครับก็ถ่ายรูปกันอะไรกันมีรูป คลาสสิกคลาสสิกของผมอยู่รูปหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือรูปที่ผมยืนอยู่ใต้ต้นไม้แล้วกำลังสอยพระรำอยู่แล้วก็หันหลัง แล้วก็มีรองเท้า Adidas Samba ที่แม่ซื้อให้อยู่ตอนนั้นคู่ละพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสีน้ำเงินวางอยู่ รูปนั้นสวยมากผมชอบผมชอบความความความคลาสสิกของรูปความความวินเทจความเป็น เก้าสิบได้บ่งบอกความเป็นเก้าสิบได้ชัดเจนมากสวยงามมากชอบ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 รูปการทริปนี้มาก ก็พักผ่อนกันไอ้พวกเมา พวกเซิร์งเนี่ยจะมีตัวเอเลยตัวตัวตัวเอแกนนำเซิร์งนี่ก็มี เพชรไก่หลัง แม่งวิ่งอยู่รอบป่า ไอ้พวกผมก็ สายควันสายอะไรก็ก่อกองไฟกันอะไรกันกินเหล้าขาวกันอะไรกันไอ้พวกนี้วิ่งรอบป่าเลยนะ วิ่งรอบป่าแล้วมันทั้งคืน ทั้งคืนทั้งวันมันอยู่ของมันอย่างนั้นไม่รู้ไปนอนไหนแต่มันก็สามารถอยู่ในกลุ่มกวนเวลากินข้าวกินข้าวมันก็จะแวบมากินข้าวปั๊บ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 แล้วมันก็หายไปถือถุงอะไรของไปของมันเนี่ยสองสามคนเนี่ยไปกัน ตลกโบกฮา ก็วันนั้นก็ คืนนั้นก็มึนเมากันเต็มที่สวดเสฮากันเต็มที่ ไม่มีเจ้าที่มากวน ตื่นเช้ามาปั๊บ ไอเราก็ ไป เดินขึ้นน้ำตกเอราวัณกันเออใช่ผมจำไม่ได้ว่าที่ที่ไปนอนเนี่ยไปนอนตีน้ำตกแล้วไงเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นกันไปนะ แล้วก็จะไปหยุดที่ชั้น ชั้นสองหรือชั้นสามวะผมจำไม่ได้แล้วที่มันเป็น ที่เป็นบ้านน้ำตกแล้วมันจะมีขอนไม้ใหญ่ๆเนาะ แล้วมันก็เป็นแอ่งตรงกลางเนี่ยมันจะลึกนะแล้วพอว่ายข้ามแอ่งไปเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำตกเป็นม่านมาแล้วมันก็สามารถลอดม่านน้ำตกนั้นไปแล้วก็ไปอยู่ใต้น้ำตกนั้นได้นะครับผมจำไม่ได้ว่าชั้นสองชั้นสามแล้วน้ำใสกิ๊กเลยนะสวยมากนะนะมันจะมีความฮา ความฮาของ ของที่ชั้นเนี่ยตลก ตอนแรกที่ผมว่าเอ้ยเฮ้ยน้ำแม่งมีม่านน้ำตกเว้ยตื่นเต้นใหญ่คือจริงๆผมเคยไปตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ผมจำไม่ได้ตอนนี้เราไปตอนวัยรุ่นแล้วก็ ตื่นเต้นเนาะแล้วก็ไปแล้วก็เอ้ยมีม่านน้ำตกก็ก็ก็ว่ายเข้าไปในม่านน้ำตกเข้าไปในถ้ำข้างหลังที่มันเป็นที่มันเป็นทางลอดน้ำตกออกมาอีกฝั่งหนึ่งอะนะชั้นสองชั้นสามเนี่ยเข้าไปไปเจอไอ้เพชร ไอ้เพชรนอนอยู่ นอนอยู่ข้างหลังม่านน้ำตกมีความสุขมากเงืดเงืดเงืดของมันฟืดฟาดฟืดฟาดของมัน นอน ดมมีความสุขมากบอกเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวมึงตกน้ำตายไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพวกมึงไปกันเลยเดี๋ยวกูจัดการกูเอง <laughs> เอา ไอ้นี่มันแสบจริงๆอ่ะแล้วก็นั่นไปเสร็จแล้วคราวนี้แล้วก็ว่ายน้ำว่ายอะไรเพื่อนๆรู้ว่าผมเนี่ยเพิ่งปลดทหารมาแล้วก็ช่วงนั้นร่างกายแข็งแกร่งนึกว่ามึงว่ายน้ำเก่งมึงว่ายแข่งกับกูป่ะอย่างง้นอย่างนี้อะไรอย่างนั้นเนี่ย ก็นั่งกัน มีความสุขกันคุยกับไอ้ฟักอะไรก็สักอย่างสักพักพี่แจ็คพี่แจ็คเทอร์โบเนี่ย พี่แจ็คทีโบนั้นเขาแต่งตัวเฟี้ยวมากนะเขาใส่เขาใส่รองเท้าไฮเทคใหม่กิฟเลยนะแล้วก็ ดี วาย ห้าศูนย์หนึ่งน้ำเงินเข้มเพิ่งซื้อมาออกงานแรก บอกเขาซื้อมาสองพันกว่าซื้อเป็นเซ็นทรัลเขาบอกงี้เขาบอกว่าตอนนั้น ดี วาย สองพันกว่าถือว่าแพงแล้วนะ โอ้โหเขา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 มาอวดเนี่ยกูอย่างนู้นอย่างนี้บอกไอ้กวดมึงซักให้กูหน่อยเขาหยิบเขารีวายเฟี้ยงมาข้างหน้าผมผมกำลังนั่งอยู่ตรงแอ่งน้ำลึกๆตรงนั้นน่ะมันน้ำไม่ต่ำกว่าสี่ห้าเมตรอ่ะแล้วที่มีขอนไม้อ่ะ เขาก็โค้มเขาก็เขาก็เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยงเกงรีวายลงมาตูมบอกไอ้เหี้ยมึงเฟี้ยงลงมาไอ้กวดมึงซักเกงกูหน่อยได้ใส่เกงกูซื้อมาใหม่ๆผมก็หันไปเถียงกับมันบอกเหี้ยทักเหี้ยอะไรมึงมาทักเองเด็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น หันไปอีกที กางเกงรีวายแผ่เต็มน้ำค่อยๆจมลงไปไอ้แจ็คแทบจะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกางเกงรีวายจมโอ้ยเหี้ยเอาไม่ทันละ ตกลงรีวายใหม่พี่แจ็คจมจมน้ำตกเอราวัณนะจมไปอยู่ก้นเลย บอกไอ้เหี้ยทำไงกลัวมึงลงมึงดำไปเอาไหมกูเลยสัตว์มึงเป็นทหารเรือมึงต้องดำน้ำเก่ง บอกเดี๋ยวกูลงอ่าลองดำดูแล้วกันผมก็ฮึบแล้วผมก็ดำลงไปดำได้ประมาณสักสองเมตรแม่งปวดหูแล้วไปจะขึ้นสามเมตรมาปวดหูไม่ไหวเว้ยผมก็ตื่นตะลึงตัวมาบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งลึกไอ้เหี้ยกูจะลงไปสามเมตรแล้วแม่งยังปวดหูเลยกูไม่เอาแล้ว แม่งแบบไอ้แจ็คจะร้องไห้แล้ว <laughs> กางเกงยีนรีวายใหม่กิ๊กเลยจะร้องไห้เว้ย จะร้องไห้ฟับบอกเดี๋ยวกูช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ปั๊บ อาจารย์เตี้ยเขาก็มาจากไหนไม่รู้ก็ก็เซิร์งเซิร์งมาอะไรมาเขาไปเอาไม้ไผ่มายาวพื้นเลยเฮ้ยเดี๋ยวช่วยกันไอ้นั่นหาเอาเอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่แทงแทงลงไปในในอ่างน้ำมันอ่ะเพื่อจะหาไอ้กางเกงรีวายไอ้ตัวนี้ของมันเนี่ยที่มันซื้อมาเนี่ย หาไงก็หาไม่เจอ นั่งจะร้องไห้ ไอ้แจ็คแจ็คตัวนั้นฉายามแจ็คเด็กวัดแจ็คเทอร์โบนั่นตัวแสบมากมันกินเหล้าชอบทิ้งตัว นั่งจะร้องไห้โอ้รีวายกูเพิ่งซื้อใหม่ด่าผมใหญ่บอกอ่ะไอ้เหี้ยมึงเฟี้ยงมากูจะรู้แล้วมึงให้ทำอะไรผ่านไปทีแม่งจมแม่งจมไวมากนะแม่งค่อยๆจมแม่งแผ่เป็นเป็นเป็นรูปเป็นกางเกงรีวายเต็มที่แล้วมันปั้นปั้นมันนะค่อยๆลงไปอู้ มันขำชิบหายเลย ตกลง ศูนย์ ตกลงรีวายพี่แจ็ค วันนั้นก็บริจาคให้น้ำตกเอราวัณไป แม่งแบบแม่งหัวเสียมากอ่ะเขาเขาเขาก็ มีเกงขาสั้นอยู่ตัวมั้งเกงขาสั้นเน่าๆเลยเขาใส่แล้วก็ใส่ไฮเทคโหแต่งตัวเฟี้ยวมากแต่รีวายจมน้ำไปแล้ว คือ fail พี่แจ็ค พี่แจ็คคอสหรือแจ็คเทอร์โบแล้วเนี่ย fail ทั้งงานก็คือรีวายจม รีวายจมเขาขำจิ๊บหายเลย นะ นี่ก็กลับมาก็หลังจาก หลังจากเหตุการณ์รีวายพี่แจ็คจมน้ำตกเอราวัณแล้วเนี่ยนะครับต้องบริจาคให้เป็น เอ่อวัตถุโบราณที่เอราวัณไม่รู้ทุกวันนี้ยังอยู่ใต้ บ่อน้ำชั้นสองชั้นสามนี่หรือเปล่า <laughs> ก็ ก็กลับมาที่ที่พักเรา ที่พักที่เราเข้าไปบุกรุกพักคืนแรกเราก็จะกลับมาพักคืนสอง พอจะกลับมาพักคืนสองกลับมาปุ๊บป่าไม้มาเด็ เออป่าไม้มาเฮ้ยน้องมายังไงกันวะบอกเอามาแล้วไอ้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 คนที่บุกรุกเอเวตาเนี่ยก็ ตอแหลใส่เลยอ๋อมารับน้องครับเนี่ยมารับน้องรุ่นพี่ไม่รู้ไปไหนหมดผมก็เลยมานอนที่นี่เขาจองไว้ไหมจองไว้อะไรไม่ได้จองนะตรงนี้ไม่มีใครจองนะจองพี่ต้องรู้อ๋อผมผมก็ไม่เลยไม่รู้อะครับว่าเขาจองตรงไหนผมอาจจะมาผิดคือตอแหลเขาไปเรื่อยจนเขาแบบใจอ่อนเขาก็รู้อะนะเขาก็คงแบบปล่อยมันไป บอกเอาเอาเอาแล้วจะนอนกันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็ ทำอะไรกันให้เรียบร้อยนะแล้วก็เนี่ยซ่อมแซมฝาเฝอที่มันเนี่ยทำอ่ะทำให้พี่ด้วยนะเขาก็ยังใจดีมีความกรุณาจากเรานะ เออแต่ก่อนจะไปเนี่ย เขาก็เขาก็บ่นพวกเราเนี่ยแต่เขาก็ให้พักนะ แต่เขาก็บ่นว่าดูแลอะไรให้ให้ดีนะแล้วมากันเนี่ยเอายาเสพติดยาเสพติดอะไรมากันหรือเปล่ามาไม่ครับพี่มีกินเหล้าอะไรกันอย่างเดียวบอกเหรอเออเนี่ยมึงมาดูเพื่อนมึงหน่อยตรงเนี้ยเนี่ย เอามันไปนอนให้เรียบร้อยใครรู้ไหมพี่หลังนอนดมอยู่ใต้ใต้ต้นไม้มันหลับตาพี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวป่าไม้ก็ชี้เนี่ยมึงมาดูเพื่อนมึงเนี่ย เนี่ยมันคงเมาแย่แล้วเนี่ยดมนอนดมแล้วก็ทำหน้าเจือนๆกันบอกครับพี่ครับครับเดี๋ยวผมบอกมันให้ครับพี่เออดูแลดีๆทำอะไรกันนะนะอย่าให้มัน ไอ้นั่นมากแล้วอย่าให้เดือดร้อนคนอื่นเขาเขาก็ใจดีเนาะพี่ป่าไม้แล้วสองคนเขาก็ ไอ้หลัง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 เออก็เซิงไม่รู้วิ่งไปไหนต่อ ไอ้หลังนี่แสบเวลามันเซิงเนี่ยแสบมาก ก็ คืนนั้นก็ อีกเป็นอีกคืนหนึ่งที่นอนถ้าจำไม่ผิดนะนอนกันอะไรกันมีความสุข เที่ยวกับแบบจำเหมา อะไรกันแบบแต่ของกินก็มีนะมีก็ จากเซเว่นนั่นแหละนะมามุ่งมาม่าอะไรก็กินแต่ส่วนใหญ่จะเมาเมาแม่งตลอดตลอดงาน นะ คืนนั้นก็เมากันอะไรกันไอ้ไอ้ขาเซิร์งเนี่ยก็เซิร์งจริงๆยอมรับยอมยอมยอมรับในความเซิร์งของมันเนี่ยคือคือถ้ามันเซิร์งกันเนี่ยมันเซิร์งทั้งงานนะ ตั้งแต่โต๊ะไปไปยันกลับเนี่ยไม่หยุดเลยนะมันจะมันของหมดของอะไรมันก็ไปหาวิธีของมันมามาของมันจนได้มัน save ของมันมีจนจบงานเนี่ย นะ ก็ ค้างอีกคืนหนึ่ง นะค้างอีกคืนหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายล่าหลายๆรูปเดินเดินเดินเล่น คือธรรมชาติน้ำตกเอราวัณสมัยนั้นมันจะไม่คนพลุกพล่านเหมือนขนาดนี้นะคน น้อยๆแล้วเราไปวันวันวันธรรมดายิ่งไม่มีคนเลย คือมันธรรมชาติยังสมบูรณ์มากนะครับในปีสี่หนึ่งพวกคุณก็คิดดูแล้วกันนะฮะก็ บอกลากันตอนเช้าก็บอกลากาญจนบุรีบอกกลับก่อนแล้วกันแล้วก็ ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ไอ้บ้านพักตรงนี้มันยังอยู่หรือเปล่าสมัยนี้มันนานแล้วนะยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ไม่รู้เขาอาจจะรื้อไปทำให้มันดีกว่าเดิมแต่ตอนนั้นมันเป็นมันมันมันเป็นเป็นกระต๊อบจากนะ ก็ล่ำลากันว่าไปแล้วเว้ยเพื่อนๆทุกคนก็ก็นั่งรถกลับมากันน่ะ กลับมาก็มาผ่านด่านป่าไม้เหมือนเดิมป่าไม้เรียกจอดเลยปุ๊บ แล้วก็คิดกันในใจทุกคนใจเสียหมดแล้วเกมกันแน่ๆงานนี้โดนกันแน่ๆมันก็เขาก็มาเดินวนๆดูบอกอ้าวอ้าว เที่ยวกันสนุกสนานนะคืนเคงกลับบ้านขับช่องกันปลอดภัยนะ กาวเกออย่าไปดมหลังรถกันระวังระหว่างทางตำรวจทางหลวงเขาจะเล่นเอาน่ะป่าไม้เขาพูดนะ <laughs> เขาก็ส่งเรากลับเขาบอกกลับกันน้องๆอ่ะโชคดีมีชัยอีพีทขับรถเหมือนเดิมวูดวาดวูดวาดวูดวาดเหมือนเดิมผมก็นั่งหน้ามั่งนั่งหลังมั่งแอบเซิร์งกับมันมั่งอะไรมั่ง นะครับ ก็ กลับถึงบ้านเอ้ยกลับมาส่งกันที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็คือเข้าเข้ากรุงเทพโดยสวัสดิภาพไม่มีการเกมไม่มีการอะไรกัน นะครับก็เป็น ทริป กาญจนบุรีที่ยังอยู่ในความทรงจำของผมที่ยังค่อนข้างประทับใจ ประทับใจกับเพื่อนๆฝูงๆกับหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะพยายามมา พยายามระลึกถึงพยายามจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆเกี่ยวกับ งานทัวร์ต่างๆนะครับอย่างอย่างอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ของ วิถีอาชีวะของผมเนี่ยก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมก็คือ วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเด็กช่างยุค เก้าสิบ บางคนก็เรียกพวกผมว่านักนักเรียนนักเลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่เขาจะเรียกกันไปนะครับก็ผมจะ มาถ่ายทอดวิถีอ่ะวิถีการดำเนินชีวิต ในยุค เก้าสิบ เรื่องตีรันฟันแทงก็จะพยายามให้มันน้อยลงอะไรแบบนี้แต่แต่มันมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ววัยรุ่นยุค เก้าสิบ ต้องมี ต้องมีการตีรันฟันแทงนะครับถ้าเรียนช่างนะครับถ้าไม่เรียนช่างแล้วไม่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 ตีรันฟันแทงเลยเนี่ยแสดงว่าคุณ คุณตั้งใจเรียนมากแล้วคุณวันๆคุณมุ่งแต่เรียนแล้วคุณไม่ได้สนใจใครเลยใครจะเช็คกันอะไรมาคุณหนีตลอดอะไรนั้น คืออัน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 นั้นก็แล้วแต่นะครับมุมมองของแต่ละคนยังไม่เหมือนกันแต่ แต่ก็อยากจะ ฝากไว้นิดนึงเด็กช่างเด็กช่างทุกคนไม่ได้คืออาจจะเกเรแต่ไม่ได้เกเรโดยสันดานนะครับอาจจะเป็นเกเรเพราะว่า สภาวะ แวดล้อม สภาวะแวดล้อมมันพาไป นะครับเพื่อนๆฝูงมันพาไปบางคนปรับตัวได้บางคนเอาตัวรอดเก่งก็สามารถ อยู่รอดใน ในอาชีวะยุคนั้นแล้วก็อยู่รอดตลอดรอดฝั่งสามารถเรียนจบสามารถ ทำการทำงานดีๆได้ก็เยอะนะครับส่วนคนที่ไม่สามารถ ผ่านพ้นตรงนั้นมาพลาดนะพูดง่ายๆพลาดก็ต้องต้องต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ขอให้สู้กันต่อไปนะครับเราก็ เราเข้าใจไง เราเข้าใจว่าวิถีวิวิวิถีของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกแต่แต่ความประทับใจใน ในช่วงเวลานั้นน่ะผมว่าทุกคนมีอยู่แล้วเนาะหรือไม่แต่จะมีเยอะหรือมีน้อยมีเรื่องเล่ามากหรือเรื่องเล่าน้อยเรื่องเล่าของคุณจะจริงจะเท็จ อันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณเองที่คุณจะถ่ายทอดออกมานะครับ ครับ ก็ไม่มีใครสามารถ บอกคุณได้นอกจากคุณบอกตัวคุณเองว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณกำลังพูดกำลังทำเนี่ย คุณซุยหรือเปล่านะครับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ รบกวนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้มองว่า มันเป็นความบันเทิงชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเด็กช่างยุค เก้าสิบ เนี่ยอยากฟังเรื่องราวพวกนี้แหละแต่ก็คือ ถ่ายทอดออกมาอย่างไงที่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 จะทำให้รู้สึกว่าเออเว้ยมันมันมันรู้สึกว่ามันใช่ อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปถ่ายทอดแบบว่า เอ้ยกูนี่โคตรเก๋ากูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับก็บทเรียนมีมีมาเยอะแยะเยอะแล้วนะครับก็ฝาก ฝากไว้ด้วยนะครับฝาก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 ทุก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 ท่านทุกๆคนไว้ด้วยฝาก แล้วก็อีกอย่างนึงก็ขอฝาก ช่อง Vithiarchiwa Channel ของของผมด้วยนะครับ ของกวดด้วยนะครับ ก็ ยังเป็นช่องเล็กๆยังเป็นช่องน้องใหม่ไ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 ม่สามารถจะไป แข่งขันอะไรกับใครได้แต่ทำเนี่ยเพราะว่าชอบอยากทำแล้วก็ในเมื่อมันมีสื่อให้ให้ให้เราทำให้เราถ่ายทอดได้เราก็จะทำ นะครับ ส่วนเรื่องการทำหนังสือของผมนะผมก็ยัง ยังโหยหาอยู่ยังอยากทำอยู่นะครับ เมื่อ เมื่อใดที่ผมมีโอกาสผมจะทำเป็นเล่มรูปเล่มออกมาแน่นอนนะครับ Vithiarchiwa เอ่อ เปิดตำนานอาชีวะยุค เก้าสิบ ที่ผม เปิด หัวไว้นะครับ ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วนะครับ ผมก็ยังผมผมผมก็ยังอยากจะทำอยู่นะครับก็รอเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ คงจะได้ ทำหนังสือออกมาบ้างนะครับ แล้วก็ แฟนๆก็จะได้มีเอาเก็บไว้อ่านนะครับ คือคือคือการดูใน YouTube ถามว่ามันมีอรรถรสในการดูไหมบอกว่ามันสนุกสนานแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็ชอบเพราะว่ามันเป็นสื่อที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แต่ สื่อสมัยผมเนี่ยในยุค เก้าสิบ มันต้องเป็นหนังสือนะครับ เป็นหนังสือแล้วก็โทรทัศน์ซึ่งมีไม่กี่ช่องนะครับ ซึ่งเด็กยุคนี้ก็ได้เปรียบก็คือสามารถ เสพสื่อได้แทบทุกช่องได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ขอให้ใช้ ใช้สื่อกันด้วย ความระมัดระวังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมสื่อแต่ละช่องนะครับ การการสื่อสารเขาอาจจะไม่ไม่เหมือนกันหรอกนะครับ ก็ ขอให้ดูเจตนาด้วยนะครับ ว่า เขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ ก็ คลิปนี้ของผมเนี่ยก็ขอฝากไว้แค่นี้ด้วย ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่อง Vithiarchiwa Channel ของผมด้วยนะครับดำเนินการโดยกวดแมนสินดาวดึงนะครับ ก่อสร้างกบฏนะครับ แล้วก็ จะพยายามหาเรื่องราวสนุกสนานดีๆ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆวันนี้ก็คงจะ ไปคุยกับเพื่อนร่วมรุ่น นะครับ ที่โทรมาคุยกับผมบ้างบอกเฮ้ยมึงทำไมมึงจำได้ขนาดนั้น แล้ว ผมก็เลยถามถามเพื่อนร่วมรุ่นว่าแล้วมันจริงหรือเปล่าที่กูเล่าอ่ะบอกจริงมึงพูดมาบางคำพูดเนี่ยมึงจำแม่นได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเนี่ยผมก็ คือมันมันออกมาจากจิตใจนึกที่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 ผมจำได้นะจะจำความประทับใจ อันไหนที่ผมประทับใจเนี่ยผมจะจำ detail ได้ค่อนข้างแม่นนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Vithiarchiwa Channel กันด้วยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวว่างๆกว่าจะมาหาเรื่องคุยกับแฟนๆใหม่ วันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านสวัสดีครับผม